บ้านก็มีอยู่เป็นมา
ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงไหนจะเมียอีก
ยังบ่ได้เฮ็ดงานกลางคืนบ่กินเหล้าเมายามันก็อีกเรื่องนึงเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็
จาก
เราก็บอกดีๆเรา
เนี่ย
ต่อ
สถานีตำรวจแล้วครูวังตะเทพไม่เคยมาบ้านผมเลยเห็นผอมาวันก่อนนี่ที่ประชาสงเคราะห์มาโทรอะไรมาคุยกับผมแล้วเห็นผอมานั่นตอนนั้นมาไม่เคยมาเห็น
มันเกิดจากครูอะไรมันเกิดจากครู
ไม่มาบ้านนี่เลย
อันเห็นลบนิดๆหน่อยๆมันก็ดีเป็นอย่างละ
ไม่ได้ยินคุย
มันเป็นบางส่วนบางทีครูเอกก็อันนี้แกไม่สนใจแกไม่รู้แต่พวกนี้เขานั่นเนี่ยยังครูเอกนี่ตัดไปเลยแกไม่อะไรอยู่แล้ว
ผู้ชาย แกเป็นผู้ชายแล้วเนาะผู้ชายผมก็เห็นใจอยู่
ผมก็อยู่ไงผมก็สืบไม่ใช่ไม่สืบนะเจ๊ผมก็รู้ว่าใครเป็นอะไรผมรู้แกก็ผมก็นิ่ง
ก็ อืม ก็ถามคุยเอกก็ไม่เล่าให้ฟังว่าครูแจ้งอะไร
เขาไม่เล่าผู้ชายหมอตึงมันไม่ได้เฮ้ยมันก็ เสียใจอย่างมากแล้วตอนนั้นเนาะ
เออ
หมอลมสลายแล้วจิตใจมัน
เออ
ครับ แต่ว่าก็ พอรู้ไม่ใช่หลานเทก็ยิงก็รักไงว่า
พอวันแรกที่ได้ยินว่าไม่ใช่หลานทำยังไง
อยากเลี้ยงเนาะ ตะโกนลองแล้ว
โอ้ยโกรธโล่งไม่อายใครเลยผมไม่อายโกรธหลานอยู่ต้องอูก็รับหลานก็ยังปู่อย่าร้องปู่เขาหอมไม่ไปไหนอะไรอย่างงี้นะเขาจะพูดเขาเลยแบบว่า
เห็นไหมไม่อายเขาไหม เออ
เขาหอมจะอยู่ตะปู่ตะอะไรเขาก็คิดพูดของเขาอย่างงี้นะ
น้อยนะ น้อย
ยังอยากจะเลี้ยงเขาต่อไปไหมเนี่ย
ยาน่ะอย่าดูปู่หลายเดี๋ยวปู่ลองจอก
ผมอยากเลี้ยงเขาเลยแหละเพราะว่าอยากให้
ยาน่ะอย่าดูปู่หลายเดี๋ยวปู่ลองจอก
นั่นเนาะเพราะว่าเขาเป็นเด็กเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องตรงนี้คนใหญ่คนใหญ่เนี่ยเป็นคนที่ว่า
น้อยบ่รู้เรื่อง
เออ
ทำเอง
น้อยนะ
เออ
เด็กเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเพราะว่านั่น ผมก็เลยคิดอยากเลี้ยงอยากให้อนาคตเขาเพราะว่าผมก็เลี้ยงหมาของผมไว้
อืม เลี้ยงมาตั้ง5 ปีเนาะ
ครับเกือบ5 ปีแล้ว มันผูกฝังกันหมดแหละทั้งรักและ
เราอยากจะบอกแม่ที่แท้ของเขายังไง
ผมก็เนาะก็จะว่าเห็นแก่ตัวเลย
ที่แท้จริงของเขาอ่ะ
ผมก็อยากยังว่าแหละเนาะเขาก็ออกมา
อืม
แต่เขาก็ได้ออกแค่
อยู่ในป่าบ่มีคลื่น
ช่วงเห็นหน้าตาประเดี๋ยวเนาะอย่าง
บ่มีเลยเนี่ย
ครับ
ผมเนี่ย
อันของพวกเจ้ามีคลื่นบ่
ก็เอามาเลี้ยงกินแบบว่าก็
ที่ เรียกบ่มีนั่นบ่
ว่าหลานเจ้าของอะไรตอนไม่รู้เรื่องก็
มีคลื่นจักหน่อย
ทั้งรักทั้งอะไรเนี่ยผมจะอยากขอเลี้ยงนะเพื่อว่า เห็นแก่เด็กอะไรเป็นงี้
ถ้าเกิดเขาไม่ให้ล่ะ ความรู้สึกในใจเป็นยังไงถ้าเกิดเขาไม่ให้
ถ้าเขาไม่ให้ความรู้สึกกับเป้ยเนาะมันก็เหมือนจะ หัวใจแตกสลายอะไรไปนั่นแหละไม่รู้แห่งมันจะคิดทำยังไงได้
หรืออยากวิงวอนยังไง
อยากวิงวอนขอให้ แม่ที่ว่าให้กำเนิดเขาเนี่ย ถึงเขาจะไม่ให้เป็นลูกบุญธรรมหรือไม่ให้อะไร แต่ผมอยากขอเลี้ยงเท่านั้นแหละ จะเลี้ยงให้เขานั่น เขาเป็นแม่ก็เป็นแม่คือเก่า
อืม
แต่ผมอยากขอเลี้ยงเพราะว่า ผมก็เลี้ยงผมมาผมก็รักเนาะ
อืม
นี่ฉันก็ฟังนั่นน่ะพ่อใหญ่นั่นมันจะ
ห่วง ผมก็กะว่าผมจะเลี้ยงและจะดูแล
อันที่ฉันบ่ฟังดอก
เด็กคนนี้ให้ดีที่สุดกินได้ดีครับ เพราะว่า
อืม
แต่มันมีของดี
ผมก็ มั่นใจในตัวว่าเขาเป็นหลานเรา
ว่า
เราไม่ได้คิดตรงอื่นเลย
อืม อืม
ถึงความเป็นจริงเนี่ย เขาไม่ใช่หลานในสายเลือด แต่มันเป็นหลาน ในความทรงจำในความผูกพันครับ
อืม
แบบว่ามันหนีกันไม่ได้
อืม
ครับ
อืม ถ้า
ว่าได้เด้อนะ
โอ้เขา
ดูเอาเครื่องอย่างนี้ ที่ไปช่วย เป็นที่ไป แม่เอาออกเขาให้ตัวเองมันขี่ไปคนสงสารนี่โอ้ฉันไปเรียนสวนหลายเนาะตอนนั้นฉันเห็นฉันไปเห็นเนาะอันแบบว่า เด็กน้อยน่ะย่างบ่ได้ เห็น